ทุกๆความมุ่งมั่นและพยายามอาจไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกๆความสำเร็จ ย่อมมาจากความมุ่งมั่นและพยายาม สวัสดีครับ ท่านผู้ที่สนใจในธุรกิจ Neolife ออนไลน์ทุกท่าน ทั้งผู้ที่ได้ลงชื่อเข้ามาทางอินเทอร์เน็ต และจากข่าวสารของทีมงาน Neolifeonlinecenter หลายท่านคงสงสัยและอยากทราบใช่ไหมครับว่า Neolife ออนไลน์นั้นเป็นอย่างไร ทำแล้วได้เงินจริงหรือ ที่บอกว่ามีผู้คนประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมากในแต่ละเดือนนั้น เท็จจริงแค่ไหน ผมจะขอแนะนำให้ท่านได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของบริษัท Neolife แต่พอสังเขป เพื่อความเข้าใจและเป็นข้อมูลในการตัดสินใจร่วมธุรกิจกับทีมงาน บริษัท Neolife International จำกัด เปิดดำเนินกิจการเกี่ยวกับอาหารเสริมและสมุนไพร โดยผ่านระบบธุรกิจด้านการตลาดแบบเครือข่ายขายตรงหลายระดับชั้นมากว่า 10 ปี ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารก็คือ ท่านพันชนกสุขชุม กรรมการผู้จัดการ และท่านนพรุตเวชกุล ประธานกรรมการ เปิดดำเนินกิจการเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2544 ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดีมอบสู่พี่น้องประชาชน ปัจจุบันบริษัท Neolife ได้รับรางวัลบริษัทดีเด่น สุดยอดธุรกิจขายตรงไทย 3 ปีซ้อน คือ พ.ศ. 2552 2553 และ 2554 เป็นหลักประกันถึงความมั่นคง และการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนของบริษัท และทีมงาน Neolifeonlinecenter ก็เป็นทีมงานออนไลน์ทีมเดียว ที่บริษัทรับรองให้ดำเนินธุรกิจทางออนไลน์ ทีนี้เรามาดูถึงข้อดีของ Neolife ออนไลน์ว่าเป็นอย่างไร 1. ค่าสมัคร 20 บาท ค่าบัตรสมาชิก 30 บาท รวมเป็น 50 บาท ถูกมากเลยใช่ไหมครับ ที่สำคัญสมัครครั้งเดียวตลอดชีพ ไม่ต้องต่ออายุเหมือนบริษัทอื่น 2. ไม่ต้องรักษายอดซื้อส่วนตัวก็สามารถรับรายได้ที่เข้ามาได้ ถ้าเป็นบริษัทอื่นๆ เมื่อท่านไม่รักษายอดซื้อส่วนตัวท่านก็จะไม่ได้รับรายได้ที่จะเข้ามา 3. ผลิตภัณฑ์คุณภาพดีใช้แล้วบอกต่อไม่เสียเครดิต ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วอยากใช้อีก เพราะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น 4. สร้างเพียง2สายงานซ้ายขวาต่อศูนย์ธุรกิจเท่านั้น ไม่ต้องต่อรอบตัวเป็นผลเงาะเหมือนบางบริษัท และเป็นการช่วยเหลือทีมงานที่ตามมาด้วย 5. ทำงานเป็นทีม มีห้องประชุมออนไลน์ของทีมงาน เพื่ออบรมให้ความรู้ ศึกษาขั้นตอนการทำธุรกิจ และถามตอบข้อสงสัยของสมาชิกในทีมงาน มีการประชุมทางอินเทอร์เน็ตผ่านโปรแกรม Skype ตั้งแต่เวลาประมาณ 2 ทุ่ม สมาชิกสามารถเข้ามาเรียนรู้ ฝึกฝน หาประสบการณ์ในการขยายสายงานของทุกๆคน 6. มีเว็บไซต์ให้สมาชิกใช้ฟรีๆ เมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกของทีมงาน Neolife Online Center แล้ว ท่านสามารถนำเว็บไซต์ไปโพสต์ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube หรือสถานที่ที่ให้โพสต์ได้ โดยไม่ต้องไปจ้างเขาทำเว็บไซต์ให้เสียเงินเสียทอง 7. แผนการตลาดเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องผ่าแผน มาก่อนมาหลังแซงกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ท่านประธานรัชนี ท่านไม่ได้เป็นคนแรกที่สมัครสมาชิก Neolife แต่ปัจจุบันท่านเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัท Neolife แผนการตลาดของ Neolife เป็นแบบ2สายงานซ้ายขวา เมื่อมีคะแนนเข้ามาทั้งซ้ายและขวาตามข้อกำหนด ท่านก็รับเงินไปตามข้อกำหนด ง่ายๆอย่างนี้ดีไหมครับ คนที่มุ่งมั่น ขยัน อดทน ก็จะมีรายได้เข้ามามากกว่าคนที่ไม่ขยัน หรือคนที่มัวแต่รอโอกาส อย่างเช่น ผู้จัดการลุ่งเสนาพล ทำงานเพียง2 เดือนก็ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดได้เลย ทีนี้เรามาดูแผนรายได้ที่สมาชิกจะได้รับนั้น ได้มาอย่างไร 1. รายได้จากการขายปลีก 15-25% แล้วแต่ชนิดของสินค้า ข้อนี้เหมาะสำหรับนักขายมาก รายได้ขึ้นอยู่กับคุณ คุณขายมากก็จะได้กำไรมาก ขายน้อยก็จะได้กำไรน้อย และถ้าคุณไม่ได้ขายคุณก็จะไม่ได้กำไรเลยจริงไหมครับ ข้อนี้ทีมงานไม่สนับสนุนให้คุณทำ เพราะคุณจะเหนื่อย ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ถ้าเดือนนี้คุณตั้งเป้าไว้ว่าจะมีกำไรสัก 100,000 บาท คุณจะต้องขายของไปกี่ชิ้นครับ จึงจะได้กำไรขนาดนั้น เหนื่อยไหม ถ้าคุณจะต้องลงไปลุยขายอย่างบ้าคลั่งแบบนี้ ยังมีวิธีที่จะทำให้มีรายได้มากกว่านั้นอีก เราลองมาดูข้อที่2ครับ รายได้จากการสะสมคะแนนในสายงาน ลึกไม่จำกัดชั้นสูงสุด3 สเต็ป หรือ 11,200 บาทต่อวันต่อศูนย์ธุรกิจ แผนธุรกิจของ Neolife ทำแค่2สายงาน บริษัทสามารถจ่ายรายได้ให้สมาชิกสูงสุดวันละ 11,200 บาทต่อศูนย์ธุรกิจ โดยจ่ายเป็น3สเต็ปตามคะแนนที่ขึ้นมา เรามาลองดูสิครับว่าแต่ละสเต็ปที่บริษัทจ่ายให้นั้น เขามีหลักเกณฑ์อย่างไร เมื่อคุณตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกของทีมงาน Neolife Online Center แล้ว คุณจะได้ตำแหน่งเป็น Member หรือสมาชิกผู้บริโภค สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ ซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก สมัครก่อนสมัครหลังก็ซื้อได้ในราคาเท่ากัน รับคู่มือการทำธุรกิจและบัตรสมาชิก รับบริการทางการแพทย์ฟรีที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทั่วประเทศ รับเว็บไซต์ฟรีไม่ต่ำกว่า 3 เว็บไซต์ เพื่อใช้ขยายสายงานของคุณ แต่คุณยังไม่สามารถรับรายได้ตามแผนธุรกิจที่บริษัทกำหนด ถ้าคุณอยากจะรับรายได้ตามแผนนั้น คุณจะต้องอัปเดตตัวคุณเองให้เป็นสมาชิกนักธุรกิจเสียก่อน โดยการที่คุณจะต้องมียอดซื้อส่วนตัวครบ 20 คะแนน คุณจะซื้อสินค้าครั้งเดียว 20 คะแนน หรือซื้อสะสมให้ครบ 20 คะแนนก็ได้ และเมื่อคุณมีคะแนนส่วนตัวครบ 20 คะแนนแล้ว คุณจะได้ตำแหน่งเป็นสมาชิกนักธุรกิจ มีสิทธิ์ที่จะได้รับรายได้ตามแผนธุรกิจที่บริษัทกำหนดทุกประการ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือ นำพาตัวคุณเองเข้ามาศึกษาหาความรู้ในห้องประชุมออนไลน์ของทีมงาน ศึกษาวิธีการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เว็บไซต์ การสร้างบล็อก และการปิดสมัครของผู้มุ่งหวัง จนคุณเข้าใจและสามารถไปโพสต์เว็บไซต์ตามสถานที่ต่างๆได้ ผู้มุ่งหวังหลายคนก็จะพากันมาลงชื่อสมัครเป็นสมาชิกกับคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องลงไปไล่ล่า สมมุติว่า1เป็นผู้มุ่งหวังของคุณ 1อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนบ้านก็ได้ไม่ผิดกติกา เมื่อหนึ่งได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วประทับใจ ก็เลยสมัครเป็นสมาชิก ซื้อสินค้าครบ 20 คะแนน เป็นสมาชิกนักธุรกิจรับรายได้ตามแผนธุรกิจเหมือนคุณ คุณก็นำ1มาไว้ทางด้านซ้าย 2 เป็นผู้มุ่งหวังที่ลงชื่อสมัครมาทางอินเทอร์เน็ต เนื่องจากสุขภาพของ2ไม่ดี จึงได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ ปรากฏว่าอาการดีขึ้น ประกอบกับได้รับรู้ถึงความสวยงามของระบบเครือข่าย Neolife 2 จึงสมัครเป็นสมาชิก และซื้อสินค้าสะสมจนครบ 20 คะแนน เป็นสมาชิกนักธุรกิจตาม1ไปอีกคน คุณก็นำ2มาไว้ทางด้านขวา เป็นไงครับ ด้านซ้ายมี 1 ด้านขวามี 2 สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือ พาทั้ง 1 และ 2 เข้ามาเรียนรู้ในห้องประชุมออนไลน์เหมือนคุณ จนทั้ง 1 และ 2 สามารถไปโพสต์เว็บไซต์ตามสถานที่ต่างๆ พร้อมทั้งชักชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงให้เข้ามาศึกษาแผนธุรกิจ ผู้คนมากมายต่างพากันมาลงชื่อสมัครทั้งทางอินเทอร์เน็ต และโดยการชักชวนของ 1 และ 2 กอไก่และขอไข่ลงชื่อมาทาง 1 คอควายและงองูลงชื่อมาทาง 2 ทั้งกอไก่ขอไข่คอควายงองูสนใจธุรกิจ ประทับใจในสินค้าและแผนธุรกิจ อยากมีรายได้แบบไม่มีขีดจำกัดบ้าง จึงพากันสมัครและซื้อสินค้าจนครบ 20 คะแนน เป็นสมาชิกนักธุรกิจรอรับรายได้เหมือนทุกๆคน ทีนี้มาดูผลตอบแทนที่ทางบริษัทจ่ายให้กับสมาชิกเป็น step step นั้น จ่ายอย่างไร ตอนนี้คะแนนด้านซ้ายเข้ามา 60 คะแนน ด้านขวา 70 คะแนน step แรก เมื่อด้านซ้ายมี 60 คะแนน ด้านขวา 60 คะแนน บริษัทจ่ายให้คุณ 2,100 บาทครับ ดีไหมครับ ไม่ต้องคิดให้ยุ่งยาก คิดตามคะแนนที่เข้ามาเลย หลังจากคิดโบนัสแล้ว ด้านขวามีคะแนนเหลือ 10 คะแนนยกยอดไป step ที่ 2 มาดู step ต่อไป การทำงานก็เหมือนเดิม ช่วยกันนำพาสมาชิกใหม่เข้ามาศึกษาถึงวิธีการทำงานต่างๆที่เราเคยเรียนมาแล้ว จนทุกคนสามารถชักชวนผู้คนและโพสต์เว็บไซต์ได้ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากที่อยากมีรายได้เสริม อยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เข้ามาลงชื่อสมัครเป็นสมาชิก ไม่ว่าจะเป็น A B C D E F G และ H ทั้งหมดสนใจสมัครและซื้อสินค้าใช้ เพื่อเก็บสะสมคะแนนให้ครบศูนย์ธุรกิจ ปรากฏว่าด้านซ้ายมีคะแนนเข้ามา 105 คะแนน ด้านขวาเข้ามา 130 คะแนน step ที่ 2 เมื่อด้านซ้ายมี 100 คะแนน ด้านขวา 100 คะแนน บริษัทจ่ายให้คุณ 3,500 บาท ดีไหมครับ รับไปง่ายๆแบบนี้ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ยอดคะแนนคุณด้านซ้ายเหลือ 5 คะแนน ด้านขวาเหลือ 30 คะแนน ยกยอดไป step ที่ 3 มาดู step สุดท้าย การทำงานก็ยังเหมือนเดิมอีกเช่นกัน นำพาสมาชิกทั้งใหม่และเก่าให้เข้ามาเรียนรู้ที่ห้องประชุมออนไลน์ของทีมงาน แล้วทุกๆคนก็พากันไปโพสต์เว็บไซต์ จาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 และจาก 4 เป็น 8 ทวีคูณไปเรื่อยๆ ผู้คนจำนวนไม่น้อยพากันสมัครและซื้อสินค้าใช้ จนยอดคะแนนเข้ามาจำนวนมาก ด้านซ้าย 185 คะแนน ด้านขวา 208 คะแนน step ที่ 3 เมื่อด้านซ้ายมี 160 คะแนน ด้านขวามี 160 คะแนน บริษัทจ่ายให้คุณอีก 5,600 บาท ดีไหมครับ จ่ายแล้วจ่ายอีกแบบนี้ happy ถ้วนหน้าใช่ไหมครับ และเมื่อคุณทำครบ 3 step แล้วจะเรียกว่าครบ 1 รอบ คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาด ใส่สูทอย่างเท่สวยเก๋มีระดับ รายได้ที่เข้ามาทั้ง 3 step รวมแล้วเป็นเงิน 11,200 บาท หรือถ้าคะแนนแต่ละวันของคุณขึ้นมา ด้านซ้าย 320 คะแนน ด้านขวา 320 คะแนน คุณจะรับไปเลยครับวันละ 11,200 บาทต่อศูนย์ธุรกิจ นี่เป็นการคิดแค่ 1 ศูนย์ธุรกิจ และถ้าคุณมี 3 ศูนย์ 5 ศูนย์ หรือ 7 ศูนย์ธุรกิจล่ะครับ รายได้ต่อวันของคุณจะเป็นเท่าไหร่ ไม่ต้องคิดเยอะ คุณเอาจำนวนศูนย์ธุรกิจที่มียอดคะแนนเข้ามาตามที่บริษัทกำหนด คูณเข้าไปเลยครับ นั่นแหละเป็นรายได้ต่อวันที่คุณจะได้รับ พอใช้ไหมครับ ประหยัดประหยัดหน่อยก็คงจะพอใช้นะครับ เมื่อครบรอบแล้วก็จะเริ่มต้น step 1ใหม่ วนอย่างนี้ตลอดไป รายได้ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัดเช่นกัน เมื่อคุณทราบอย่างนี้แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของคุณที่จะตัดสินใจ สมัครทำเดี๋ยวนี้ หรือจะปล่อยให้คนอื่นประสบความสำเร็จไปก่อนแล้วคุณค่อยมาทำมันอาจสายเกินไปก็ได้ เพราะเวลานี้จำนวนผู้คนที่ลงชื่อสมัครเข้ามาในแต่ละเดือน เพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่า 50% อย่าปล่อยให้โอกาสต้องกลายเป็นอากาศไปเลยครับ ตรงไหนที่คุณยังไม่เข้าใจหรืออยากรู้เพิ่มเติมก็สอบถามได้ เราพร้อมที่จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดโดยไม่ปิดบัง รีบตัดสินใจเถอะครับ สายน้ำไม่เคยคอยท่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร ถ้าคุณคิดไวทำไว คุณก็จะรวยไว แต่ถ้าคุณคิดช้าทำช้า คุณก็จะรวยช้า อย่างไหนครับที่คุณต้องการ แล้วพบกันที่จุดสูงสุดครับ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน